สวัสดีครับ เพื่อนๆนักวิทยุสมัครเล่นและท่านผู้ชมครับ Hotel Zero One Alpha Bravo สถานีวิทยุสมัครเล่นควบคุมข่าย พื้นที่กรุงเทพมหานคร ในนามสมาคมนักวิทยุอาสาสมัคร วี อาร์ เอ ภายใต้การกำกับดูแลของคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคม กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งในช่วงเวลาครับ สิบเจ็ดนาฬิกาช่วงเวลาที่เป็นสาระประโยชน์พร้อมกับการทดสอบความพร้อมของ นักวิทยุสมัครเล่นประจำวันพุธที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ขณะนี้เป็นการถ่ายทอดสดจากสถานีราชพฤกษ์บริเวณตลิ่งชันพร้อมกับความถี่ของกิจการวิทยุสมัครเล่นในความถี่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดเก้าศูนย์ศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ ใน วันนี้ครับเรามีสาระน่ารู้มาฝากอีกเช่นเคยครับ ซึ่งวันนี้อาจจะมาคุยถึงเรื่อง วันกองทัพเรือซึ่งเป็นวันสถาปนากองทัพเรือ สิ่งที่ลูกดอกประดู่ประดู่ทั้งหลายครับภาคภูมิใจ วันกองทัพเรือเนี่ยนะครับมีที่มาที่ไปพอสมควรครับเพราะว่า ยี่สิบ พฤศจิกายนของทุกปีเนี่ย เขาถูกกำหนดให้เป็นวันกองทัพเรืออาจจะได้ ลูกประดู่ทั้งหลายครับหรือเยาวชนรุ่นหลังก็จะได้ตระหนักถึงความสำคัญถึงกองทัพเรือ ซึ่งเป็นหน่วยรบอีกหน่วยหนึ่งครับที่มีหน้าที่ปกป้องอธิปไตย ของชาติไทยทางทะเลทางน้ำตั้งแต่อดีตสู่ปัจจุบัน เดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ สรุปง่ายๆครับว่าบิดาของฐานเรือ ที่ฐานเรือเขาเรียกกันนะครับว่าเสด็จเตี่ยก็คือพลเรือเอก พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอดุ เขตอุดมศักดิ์นะครับคือเสด็จเตี่ยเป็นพระบิดาของกองทัพเรือ ตอนนี้เราก็มาคุยเรื่องการกำเนิดครับของกองทัพเรือก่อน ว่ามีมาเป็นอย่างไรเพราะว่าการกำเนิดของกองทัพเรือเนี่ย คู่มากับอาณาจักรไทยเลยทีเดียวครับนั่งแต่ยุคไหนสมัยไหนก็แล้วแต่แต่ที่มีหลักฐานเริ่มมีนะครับตั้งแต่สุโขทัยเป็นราชธานีกองทัพเรือสมัยนั้นเนี่ย จะเป็นเพียงทหารเหล่าเดียวเท่านั้นเองครับคือไม่มีแบ่งแยกหรอกบกเรืออากาศทั้งหลายนี่ไม่มีครับเป็นหน่วยเดียวทั้งลงน้ำทั้งขี่ช้างขี่ม้าทั้งวิ่งต่างๆเลยทีเดียวครับไม่ว่าจะญาตราทัพไปที่ไหน ก็เรียกว่าทัพบก ลงน้ำก็เรียกทัพเรือหน่วยเรือออกไปนะครับการจัดระเบียบต่างๆการปกครองต่างๆเหมือนสมัยนี้เนี่ยไม่มีแล้วครับปัจจุบันนี้ทั้งกองทัพไทยจัดแล้ว ในยามปกติ สมัยนั้นยังไม่มีระบบระเบียบแบบแผนต่างๆเนี่ยที่เป็นรูปธรรมที่แน่นอน ยามศึกก็ใช้ทหาร นะครับใช้ทหารไปรบ ก็มีหน่วยเดียวครับก็คือหน่วยทหารบกพอลงน้ำก็เรียกหน่วยน้ำหรือหน่วยเรืออะไรก็ว่ากันเข้าไป ไม่เหมือนปัจจุบันนะครับปัจจุบันเนี่ย พอมี ทำเป็นกองทัพไทยขึ้นมาเขาจะแยกหน่วยต่างๆยาม มีศึก ก็มีบกเรืออากาศนะครับออกทำหน้าที่รักษา แผ่นดิน ยันข้าศึกศัตรูทั้งหลายยามสงบครับก็ยังมีครับกองพลพัฒนา เอาศักยภาพครับยุทโธปกรณ์ต่างๆมาพัฒนาผืนแผ่นดินเราครับให้ประชาชนอาลาประชาราษฎร์ของพระองค์ท่านอยู่เย็นเป็นสุขอันนี้แหละครับก็คือประชาชนก็มาช่วยประชาชน อ่ะวกเข้าไปก่อนครับว่าสมัยครับนั้นที่มีการญาตราทัพทำศึกสงครามต่างๆในอาณาจักรก็ดีนอกราชอาณาจักรก็ดีครับ ก็มีความจำเป็นที่จะต้องใช้เรือเป็นพาหนะเพราะว่าในการลำเลียงทหารเครื่องศาสตราวุธต่างๆเพราะสมัยก่อนนู้น ลำบากแล้วคนไทยอยู่กับสายน้ำครับสายน้ำคือเส้นเลือดใหญ่ของ ชนชาติไทยแต่อดีตแล้วส่วนใหญ่ก็จะใช้ เป็นแม่น้ำซะมากกว่านะครับการที่จะกรีธาทัพแล้วไปรบจับศึกเนี่ยทางเรือเนี่ย เป็นวิวัฒนาการ อีกชั้นหนึ่งรองลงมา ซึ่ง ในการลำเลียงเสบียงอาหารต่างๆเนี่ยเรือเนี่ยได้เปรียบเพราะว่าได้คราวแล้วมากๆนะครับเช่นอาวุธหนักปืนใหญ่ต่างก็ไม่สะดวกครับปืนก็เล็กๆไม่ได้ใหญ่มากครับเรือสมัยก่อนเนี่ย ยุคโบราณนะครับเป็นเรือขุด รูปร่างก็ไม่หนีกับเรือแข่งนะครับที่แข่งเรือยาวเนี่ยทรงนี้แหละครับในการรบทัพจับศึกสมัยนู้น อันนี้ก็เหมือนกันส่วนใหญ่จะเป็นทางบกซะมากกว่าเรือรบครับถือว่า เป็นพาหนะของกองทัพไทย สมัยโบราณมีสองประเภทครับคือ เรือรบในแม่น้ำกับเรือรบในทะเลสันนิษฐานว่าตั้งแต่เริ่มตั้งราชธานีกันมาเลยครับ หัวใจก็คือลำน้ำเท่านั้นเอง การบริโภคเป็นทั้งเกษตรกรน้ำใช้ทุกสิ่งทุกอย่างหมดปลูกพืชไร่ต่างๆแล้วเรือจะต้องเข้าถึง เขาเรียกเวนิสตะวัน ของเราเนี่ยนะครับเป็นเหมือนกันเป็นเวนิสอย่างหนึ่งเหมือนกันแต่ตอนนี้ถมหมดแล้วครับแม้แต่กรุงเทพมหานครนี่แทบจะหาคูคลองเนี่ยได้น้อย ซึ่งระยะแรก ก็มีการทำสงครามซึ่งอยู่ใกล้เคียงกับเขตแดนประเทศไทย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนะครับการสงครามกับพม่าถ้าเป็นส่วนใหญ่ครับเพราะว่า จะมีเส้นทางน้ำที่ไปเกี่ยวข้องที่อื่นก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ เรือรบนะครับเขาแบ่งเป็นในแม่น้ำครับในสมัยพระนครศรีอยุธยาหลังจากที่พระชัยราชาธิราช นะครับช่วงนั้นยกกองทัพไปเมืองเชียงกราน แล้วก็ตีมาเป็นเมืองขึ้นนะครับได้จากพม่ามาไทยก็เริ่มทำศึกกับพม่ามาตลอดเวลาครับเรือรบในแม่น้ำสมัยนั้นน่ะบทบาทมาก ในการทำศึกสงครามมากกับเรือรบในทะเลเพราะว่าเราไม่ค่อยได้ไปไกลนะครับใช่แค่นั้นจะเป็นแค่เรือ กระแชงเรือธรรมดาก็สรุปได้ง่ายครับก็เท่ากับแข่งเรือยาวเนี่ยลักษณะนี้เท่านั้นเองในการขนใช้ฝีพายประมาณสักยี่สิบคน อันนี้ก็คือ นะครับประยุกต์มาครับแข่งเรือยาวก็ประยุกต์มาจากเรือรบในสมัยโบราณนั่นแหละครับใช้ฝีพายยี่สิบฝีพาย เท่านั้นเองในการเคลื่อนเรือส่วนเรือรบในทะเล สมัยแรกๆก็ยังไม่มีบทบาทสำคัญอะไรนะครับเป็นแค่ เพราะว่าอยู่ห่างไกลต่างๆนอกจาก มีการประยุกต์ต่างๆส่วนใหญ่จะเป็นเรือสำเภานะครับในสมัยอยุธยาในการติดต่อค้าขายต่างๆกับชาวต่างประเทศจะใช้เรือสำเภาเรือสำเภาก็เอาปืนใหญ่ครับขึ้นไปตั้งบนเรือสำเภา ก็เท่านั้นเองนะครับไม่ได้ไม่มีรูปเป็นรูปธรรมเพราะส่วนใหญ่ก็ทำมาจากไม้ ตั้งแต่ครั้งโบราณเลยนะครับสมัยกรุงธนหรือรัตนโกสินทร์ตอนต้นเริ่มมีเรือรบในทะเลแล้ว มีการทำศึกสงครามบ้างในยุคสมัยสมเด็จพระนเรศวรครับเริ่มที่จะมีการทำศึก แล้วพระองค์ท่านนะครับ ก่อนที่จะไปตีทวายเนี่ยขนทหารไทยไปฝึกที่ บริเวณ แถว นะครับวัดตนดหลวง ซึ่งอยู่ใกล้ๆชะอำแล้วครับใกล้ๆทางบึกเตียนทางนู้นน่ะทางเพชรบุรีแหลมผักเบี้ยทางนู้นครับวัดตนดหลวงไปฝึกภาคสนามนะครับก่อนที่จะไปทำการรบจริงๆเพราะว่า สมัยนั้นทั้งอยุธยาก็ดีพิษณุโลกต่างๆนะครับที่พระองค์อยู่เนี่ย ไม่ได้เจอน้ำเค็มถ้าจะไปทางนู้นเนี่ยมันอาจจะต้องไปน้ำเค็มก็เลยต้องเอาไปฝึกที่ แถววัดตโนดหลวงครับก็เลย สร้างวัดตโนดหลวงขึ้นมานะครับจากนะครับที่ เป็นที่ประทับในการฝึกตั้งหลายเดือนช่วงนั้นครับ ซึ่งเรือต่างๆเหล่านู้นก็มีการวิวัฒนาการตอนนี้เริ่ม เข้ามาสู่นะครับวิวัฒนาการกองทัพเรือโดยแท้จริงแล้ว สมัยก่อนครับก็ยังไม่มีการแบ่งแยกในการรบอะไรต่างๆจนกระทั่งถึงรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวครับล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าพระองค์เนี่ยมองเห็นการไกลและพระองค์นี้รู้ครับเท่าทัน ชาวต่างประเทศกลัวเขาจะรัดเอารัดเอาเปรียบครับพระองค์ก็ส่งลูกไปเรียนนี่ครับแล้วก็แบ่งแยกออกเลยนะครับแล้วกำหนดวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ครับเป็นวันกองทัพเรือ จนจวบจนกระทั่ง ทุกวันนี้ วันนี้ในอดีตครับก็คือวันที่ล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าแบ่งแยกออกมาครับว่า ทางนี้เป็นกองทัพเรือทางนี้เป็นกองทัพบกนะครับแยกไปเลยทีเดียว ซึ่ง หลังจากนั้นแล้วนะครับหลังจากแยกแล้วนะครับกองทัพเรือเนี่ยสมัยนั้นผู้เชี่ยวชาญต่างๆก็ยังไม่ค่อยมีครับเพราะว่าลูกไปเรียนก็ยังไม่ทันจบดีหรือก็ยังไม่ชำนาญจะต้องมีผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศเข้ามารับราชการในตำแหน่งต่างๆเช่นผู้บังคับการเรือมั่งผู้บัญชาการป้อมต่างๆนะครับสมัยนั้นน่ะ ต่อมาครับหลังจากเกิดวิกฤตการณ์รศหนึ่งร้อยสิบสองก็คือ สองพันสี่ร้อยสามสิบหก ช่วงรัชกาลที่ห้าครับเป็นห่วงทหารต่างประเทศเนี่ยครับที่มาประจำตำแหน่งต่างๆเนี่ยอาจจะมีกำลังไม่มากพอที่จะรักษาอธิปไตยของแผ่นดินเราไว้ได้ พระองค์ก็เลย ส่งลูกๆนะครับส่ง ทหารไทย ที่มีความสามารถต่างๆเนี่ยนะครับโปรดให้ ส่งพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับซึ่งเป็นพระราชโอรส เสด็จไปศึกษาวิชาการทหารเรืออย่างประเทศอังกฤษ นี่แหละครับรากฐานก็เลยเริ่มเกิดมาแล้วก็มี คนไทยที่มีความสามารถต่างๆครับ ก็ลูกข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ในสมัยนั้นก็ก็ไปเรียนกันมาตอนนี้ก็เลยมาปั้น นะครับกองทัพเรือขึ้นมา หลังจากสำเร็จการศึกษาแล้วพระองค์ก็กลับมาอยู่ในกรมทหารเรือครับจัดฝึกสอนอบรมต่างๆแล้วเริ่มตั้งครั้งแรกเลยครับ เป็นโรงเรียนขึ้นมา อยู่ที่อู่หลวงนะครับใต้วัดระฆัง ในปัจจุบันนี้แหละครับอู่หลวงใต้วัดระฆังตรงข้ามกับท่าราชวรดิต มีการอบรมในทหารชั้นประทวนแล้วก็ฝ่ายครับช่างกลมั่ง ต่อมาครับ สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ ทรงตั้งโรงเรียนในสิบ ขึ้น แล้วก็ตั้งโรงเรียนในร้อยฐานเรือขึ้นอีกที่หนึ่งนะครับก็เริ่มตั้งโรงเรียนในเรือขึ้นแล้วครับตอนนั้นอยู่ที่วังนันทอุทยานคือสวนอนันต์แล้วครับ ซึ่งมี นาวาโทไซเดรินนะครับเป็นผู้บังคับการโรงเรียนในเรือคนแรก ปีถัดมาครับ เมื่อสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมจักรพรรดิพงศ์สิ้นพระชนม์ พระราชวังเดิมว่างสิครับสมัยกรุงธนน่ะ ซึ่งเป็นที่ประทับว่างและการที่เก้าครับล้นเกล้าท่านโปรด ทรงกรุณาพระราชทานวังดังกล่าวเนี่ยครับให้เป็นที่ตั้งของโรงเรียนในเรือ ในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อย สี่สิบสาม เป็นต้นมาแล้วก็มีพระราชหัตถเลขานะครับในสมุดเยี่ยมของโรงเรียนมีความว่า วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน รศ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เราจุฬาลงกรณ์ปลได้มาเปิดโรงเรียนนี้มีความปลื้มใจ ซึ่งได้เห็นการทหารเรือมีรากอย่างลงแล้วจะเป็นที่มั่นสืบต่อไปในภายหน้านะครับเป็นพระราชหัตถเลขาซึ่งทหารเรือทุกคนลูกประดู่ทุกคนนะครับจำฝังใจ จวบจนชีวิตจะหาไม่เลยทีเดียวทั้งนี้ครับทางราชการทหารเรือครับก็ได้ถือว่าวันนี้ครับเป็นวันกองทัพเรือ คือ ยี่สิบ พฤศจิกายนของทุกปีครับ ตราบเท่าทุกวันนี้ตอนนี้เราก็มาคุยขนบธรรมเนียมประเพณีเขาสักนิดนึง ขนบธรรมเนียมประเพณีครับของทหารเรือเนี่ยเป็นประเพณีรูปแบบการปฏิบัติก็ดีนะครับหรือเป็นการปฏิบัติสืบต่อมาเป็นช่วงๆตั้งแต่ครั้งโบราณ ด้วยเหตุผลที่ว่า ไม่ในทางบรรยาตในทางความรู้สึกหรือไม่ก็ในทางที่ก่อให้เกิดประโยชน์หรือหลายประโยชน์รวมกัน ปัจจุบันขนบธรรมเนียมประเพณีของทหารเรือนับว่าแพร่หลายครับทั่วโลกที่มีกองทัพเรือ บางอย่างมีลักษณะหรืออักษรบางอย่างนะครับ ก็ไม่มีขนบธรรมเนียมประเพณีของทหารเรืออาจจะไม่มีผลในทางกฎหมายแต่เป็นที่ทราบนะครับแล้วก็นิยมปฏิบัติกันดีก็คือในทุกชาติเผ่าพันธุ์ต่างๆจะมีลักษณะประเพณีของตนเองครับอาจจะไม่เหมือนกันแต่ส่วนใหญ่ครับจะมีคล้ายคลึงกันเลยทีเดียวบางชาติก็อาจจะมาอีกชาติหนึ่งนะครับรับเอามาแล้วมาดัดแปลงบางสิ่งบางอย่างให้เหมาะสมสำหรับครับราชนาราชนาวีไทย จะยึดหลักถือแบบปฏิบัติต่างๆครับเหมือนราชนาวีของอังกฤษ เป็นหลักครับ ถึงแม้จะมีประเพณีอันมากมายนะครับซึ่ง ยังไม่ได้รับรองอย่างเป็นทางการแต่เชื่อว่าฐานเรือของประเทศทั้งหลายในโลกนี้ ก็ยังคงไม่ยอมให้ประเพณีเหล่านั้นเนี่ยครับเปลี่ยนแปลงไปยังยึดขนบธรรมเนียมประเพณีเพราะว่าจะทอดทิ้งหรือละเลยให้สูญไปเนี่ยก็ไม่ได้นะครับเป็นพูดง่ายว่ามันอยู่ในสายเลือดของลูกประดู่ทั้งหลายเป็นหน้าที่ของทหารเรือรุ่นรุ่นหลังๆทั้งนั้นครับที่จะต้องพยายามศึกษาให้รู้และปฏิบัติตาม ที่จะมีระเบียบวินัย ย่อมเกิดจากการปฏิบัติครับตามแผนที่ดีแล้วก็แบบแผนธรรมเนียมที่ดีเหล่านี้คงจะต้องอยู่ด้วยความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจด้วยกันปฏิบัติทุกคนนะครับทั้งนายทหารและทหารโดยผู้น้อย จะต้องลงมือปฏิบัตินะครับต้องช่วยกัน พูดง่ายว่าเขาเคร่งในเรื่องเหล่านี้นะครับอันนี้ก็เป็น ข้อมูลต่างๆของ ทางด้าน หลักการฐานเรือครับ ซึ่งยึดถือกันมาตลอดจนกระทั่งทุกวันนี้ เราได้รู้แล้วนะครับว่าประวัติความเป็นมาของ กองทัพเรือมีมาอย่างไร ซึ่งยาวนานมามากเลยทีเดียวตอนนี้เราก็มาคุยถึงเรื่อง ยุทธการต่างๆครับที่สำคัญที่ ทหารเรือเนี่ยโดยเฉพาะนาวิกโยธินของกองทัพเรือเนี่ย ซึ่งเกิดความภาคภูมิใจครับเพราะว่า โอกาสที่จะ รบหรือที่ต่างๆเนี่ยนะครับมีน้อยมาก บางท่าน ตั้งแต่รับราชการครับยันเกษียณอายุครับยังไม่เคยเจอ การรบเลยสักครั้งก็มี อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาภาคภูมิใจมากนะครับเป็นยุทธการสามชายครับสามชัย สามชัยอันดับแรกนะครับเมื่อปลายปลายปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า เนี่ยถึงต้นปี สองพันห้าร้อยสิบหก ต่อเนื่องกันครับมีการปฏิบัติการจริง ที่แฝงมาในคำว่าฝึก นะครับทำเป็นฝึกนะครับแต่เป็นของจริงครับมีชื่อเป็นทางการว่าการฝึกร่วม สิบหก นิ้วเป็นการปราบปรามในพื้นที่ต่างๆนะครับฝึกแล้วก็ปราบปรามพื้นที่ก็คือพื้นที่ภาคเหนือบริเวณรอยต่อสามจังหวัด คือจังหวัดเพชรบูรณ์พิษณุโลกและจังหวัดเลยยุคนั้นนะครับเป็นยุคที่มีผู้ก่อการร้ายนะครับก็คือคนไทยด้วยกันละครับซึ่งเข้าใจผิดกัน แล้วก็ เกิดการลบราฆ่าฟันกัน ซึ่งสามจังหวัดเนี่ยครับเพชรบูรณ์รอยต่อเราที่คุยไปแล้วใช่ไหมครับ ภูหินล่มเกล้ามั่ง ครับล่องกล้าเออพิษณุโลกจังหวัดเลยแถวนั้นยุคนั้นนะครับเป็นดงผกคค่อนข้างจะมากมีการสู้รบกัน อยู่ตลอดเวลาเขาก็ไปฝึกก็ ทำเป็นไปฝึกแหละครับแต่ก็ไปรบจริงเลยว่างั้นนะครับ ต่อมาครับเป็นยุทธภูมิที่สองคือยุทธการผาภูมิหลังจากฝึกร่วมนะครับเมื่อปีหนึ่งหกแล้ว ตามแผนยุทธการสามชัยสามชัยก็คือสามชัยชนะ ที่ภูหินล่องกล้าแล้วก็ได้ผลนะครับทางบก.สูงสุดเนี่ย ก็มีคำสั่งให้มาร่วมฝึกอีกในปีหนึ่งเจ็ดครับอีกครั้งหนึ่งตามแผนยุทธการผาภูมิ เพื่อปราบปรามพื้นที่ที่ผาจิซึ่งเป็นพื้นที่รอยต่อครับในจังหวัดเชียงรายและจังหวัดน่านน่านก็มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับโอ้โหผกก.ทางนู้นเด่นเด่นชัดมาก ที่จังหวัดน่าน เพราะว่าภูมิประเทศต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเอื้ออำนวย เป็นช่วงหนึ่ง ช่วงต่อมาครับก็คือยุทธการ กรุงชิงเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ครับกองทัพบกพิจารณาเห็นว่านาวิกโยธิน นะครับสามารถปฏิบัติการทางบกได้ดีนะครับได้พิจารณาครับส่งให้นาวิกโยธินเนี่ยไปปฏิบัติการปราบปรามในพื้นที่ของกองทัพภาคที่สี่ ใช้ชื่อ ชก นย สองศูนย์หนึ่งนะครับหรือหน่วยเฉพาะกิจทักษิณชกนี่ก็คือเฉพาะกิจนะครับ นาวิกโยธินสองศูนย์หนึ่งนี่เขาก็เป็นรหัสของเขาหน่วยนี้เพราะว่าหน่วยนี้นี่จะต้องมีการฝึกกันถ้าเอ่ยปั๊บนี่ทุกคนจะต้องรู้จักแหละครับหน่วยซิล หน่วยซิลของกองทัพเรือเนี่ยการฝึกนี่มัน โหดมากนะครับใครที่ผ่านมาแล้วเนี่ยครับถือว่าเป็นความภาคภูมิใจยิ่งเลยทีเดียวหน่วยซิลนี่ สุดยอดจริงๆซึ่งทรหดอดทน ไม่มีอะไรครับมือเปล่าแล้วก็ไปหากินเอาเอง ทีหนึ่งเป็นเดือน กินทุกอย่างที่ขวางหน้าอะไรเนี่ยครับ ซึ่งใช้ชีวิต ป่าแล้วก็เอาตัวรอดแล้วก็มีการจารกรรมมีอะไรโอ้หลายกรรมวิธีครับหน่วยซิลนี่เป็นหน่วยสุดยอดเลยทีเดียว ตอนนี้ เราก็มาคุยนะครับว่าสิ่งที่ ทหารเรือเราภาคภูมิใจเหมือนกัน อีกชิ้นหนึ่ง เพราะว่าวันนี้นะครับจากหลายๆองค์กรหรือหลายๆสื่อต่างๆครับก็คงจะต้องพูดเกียรติอธิคุณต่างๆครับของกองทัพเรือเราก็ดึงมาเฉพาะส่วนที่พอจะ เอามาพูดที่ พอจะพูดได้พอสมควร เรือ หลวงกระบี่นะครับเรือหลวงกระบี่นี่เรามี วิดีโอให้ดูอย่างสวยเลยนะครับรูปภาพจริงๆนะครับซึ่งเป็นเรือตรวจการ ตรวจการไกลฝั่งนะครับตรวจการไกลฝั่งที่กองทัพเรือเนี่ยได้รับอนุมัติจากกระทรวงกลาโหมครับให้เป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสี่ พรรษาครับ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ สมเด็จพระเทพรัตน ราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครับเสด็จพระราชดำเนินทรงประกอบพิธีวางกระดูกงู เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แล้วก็เสด็จพระราชดำเนินครับประกอบพิธีปล่อยเรือลงน้ำเมื่อ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ อู่ราชนาวี มหิดลอดุลยเดชกรมอู่ทหารเรือครับบริเวณสัตหีบจังหวัดชลบุรี โดยการจัดหาเรือรบหลวงกระบี่ครับเข้าประจำการเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งครับของการพัฒนากำลังรบตามยุทธศาสตร์ของกองทัพเรือ แล้วก็เป็นแบบเรือหลวงกระบี่เนี่ยครับทางกองทัพเรือเนี่ย ซื้อซื้อกันเอามาอุปกรณ์ต่างๆนะครับแล้วก็มีการประกอบเรือบางลำเนี่ยก็มีการประกอบซึ่งมีเทคนิคต่างๆนะครับจากประเทศอังกฤษอังกฤษส่วนการบริการทางเทคนิคและก็ติดตั้งเชื่อมต่อต่างๆทดสอบทดลองอุปกรณ์ตลอดจน การสร้างเรือในสาขาต่างๆครับ ก็ได้ใช้คนไทยนะครับอู่ต่อเรือลงในไทยนะครับโดยอู่ราชนาวีมหิดลอดุลยเดชครับดำเนินการประกอบตัวเรือ ต่อ ครับ ต่อบล็อกต่างๆนะครับเรือตลอดจนวัสดุอุปกรณ์ต่างๆเนี่ย ของเรือจนแล้วเสร็จครับแล้วได้ดำเนินดำเนินการทดลองระบบต่างๆเป็นที่เรียบร้อยสมบูรณ์ด้วยศักยภาพครับความรู้ความสามารถกำลังพลของกองทัพเรือแท้ๆเลยทีเดียวครับ กรมอู่ทหารเรือเนี่ยครับสร้างเรือขนาดใหญ่ได้ด้วยตัวเองไม่ต้องไปพึ่งพาต่างชาติเราเอาอุปกรณ์บางชิ้นแล้วเราก็มาประกอบแล้วเราก็มาดัดแปลงออกแบบเองครับเรียกว่าสุดยอดและเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจหนึ่งหนึ่งของกองทัพเรือเราสำหรับ คุณลักษณะของเรือหลวงกระบี่ครับมีความยาวตลอดลำ เก้าสิบจุดห้าศูนย์ เมตรกว้าง สิบสามจุดห้าศูนย์ เมตรความสูงที่กาบเรือ เจ็ดจุดเจ็ดศูนย์ เมตรครับกิน น้ำลึก สามจุดแปดศูนย์ เมตรระวางขับน้ำเต็มที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ตัน ความเร็วสูงสุด ยี่สิบสาม นอตรัศมีทำการครับความเร็ว สิบห้า นอต ได้ถึง ระยะ สามพันห้าร้อย ไมล์ทะเลอาวุธประจำเรือที่สำคัญ คือปืนขนาด เจ็ดสิบหก มิลลิเมตรครับแบบอัตโนมัติซึ่งสั่งมาจากประเทศอิตาลี จำนวนหนึ่งกระบอกปืนขนาด สามสิบ มิลลิเมตรแท่นเดียว นะครับที่ประเทศอังกฤษจำนวนสองกระบอก ระบบควบคุมบังคับบัญชานะครับและการตรวจการจำนวนหนึ่งระบบ จากราชอาณาจักรเนเธอร์แลนด์ กำลังพลประจำเรือทั้งหมดขณะนี้แปดสิบเก้านายครับนอกจากนั้นบริเวณดาดฟ้าเรือครับสามารถจอดเฮลิคอปเตอร์ได้ด้วยแบบ Super Lynx ซึ่งมีประจำการในกองบินทหารเรือครับอีกหนึ่งลำ ซึ่งเป็นเพิ่มการระยะตรวจการในทะเลระยะไกลได้อีกระดับหนึ่งเห็นไหมครับอันนี้ แล้วอีกสิ่งหนึ่งครับ ที่กองทัพเรือนะครับได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจ จากทางด้านรัฐบาลครับกองทัพเรือเนี่ยเตรียมส่ง หมู่เรือต่างๆเฉพาะกิจครับไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยในประเทศฟิลิปปินส์ นี่แหละครับพายุเนี่ยที่กำลัง ถล่มเลยทีเดียวครับจำนวนสองลำ นะครับลำแรกเราดูรูปไปด้วยนะครับฟังไปด้วยเรือรบหลวงอ่างทองเรือรบหลวงสีชังพร้อม กำลังทหารช่างนาวิกโยธินเครื่องจักรหนัก ทีมแพทย์รวมทั้ง เฮลิคอปเตอร์ครับซีวอคแล้วก็ไนฮอค เพื่อเป็นการขนส่งเสบียงอาหารนะครับไปส่งอย่างทีมทุรกันดารเพราะว่า ไปลำบากต้องเอาเฮลิคอปเตอร์ลงครับแล้วก็ไปปล่อยอาหารลง กรณีพายุไหเยียนเนี่ยมัจจุราชสายฟ้าเนี่ยครับมาเร็วและก็รุนแรงครับเขาถือว่าเป็นระดับห้า เคลื่อนตัวเข้าถล่มประเทศฟิลิปปินส์ฆ่าชีวิตพลเมืองไป นับหมื่นแต่ตอนนี้เกือบเกือบห้าพันแล้วนะครับแต่ยังไม่พบอีกเยอะเพราะว่ามันโดนกลบมันโดนทับไปอีกเยอะ ทำให้หลายพื้นที่ครับของประเทศฟิลิปปินส์เนี่ยเสียหายอย่างหนักต้องจมอยู่ใต้โคลน บ้านเรือนถูกพังถล่มราบไปนักกลองนะครับเหลือแต่ซากปรักหักพังนี่เกลื่อนไม่หมดเลยทีเดียว ส่งผลความเสียหายครั้งใหญ่หลวงแล้วครับซึ่งยากจะประเมินค่าได้ ซึ่งไม่รู้แล้วครับตั้งแต่ประวัติศาสตร์ฟิลิปปินส์มียังไม่เคยเจอหนักเท่านี้เลย ฟิลิปปินส์เนี่ยประสบวิกฤตมากประชาชนอดรออดอยากรออาหารรอการช่วยเหลือที่อยู่อาศัยนะครับหลาย ล้านคนมาก ทำให้นานาระยะประเทศครับยื่นมือเข้าช่วยเหลือ ซึ่งประเทศไทยก็เป็นหนึ่งประเทศครับที่เข้าในภารกิจนี้เช่นเดียวกัน ซึ่ง ทางครับกองทัพเรือ ก็ได้จัดกองเรือนะครับจัดหมู่เรือเฉพาะกิจเลยครับช่วยเหลือผู้ประสบภัยในฟิลิปปินส์โดยแบ่งเรือรบสองลำเนี่ยครับก็คือเรือรบหลวงอ่างทอง หมายเลขเจ็ดเก้าหนึ่งครับ มีภารกิจในการลำเลียงยุทโธปกรณ์ในการช่วยเหลือซ่อมบำรุงนะครับมีนั่นก็ไปจุดเลยนะครับรถแมคโคร มีหน่วยฐานช่างนาวิกโยธินหนึ่งกองร้อยมีหน้าที่หลักครับในการเคลียร์พื้นที่ ปรับถนนซ่อมแซมสารพัดเลยครับแม้แต่สร้างบ้านเรือนชั่วคราวนอกเหนือจากนั้นครับยังมีทีมแพทย์เคลื่อนที่อีกสองชุดจากกรมแพทย์ทหารเรือ อีกลำหนึ่งครับที่ส่งไปคือเรือหลวงสีชัง เจ็ดสองหนึ่งมีภารกิจในการลำเลียงข้าวสารครับ ห้าร้อยตัน เครื่องปั่นไฟเครื่องผลิตน้ำจืดเฮลิคอปเตอร์นะครับซีฮอคจำนวนหนึ่งลำแล้วก็เฮลิคอปเตอร์นะครับไนท์ฮอคอีกหนึ่งลำในภารกิจครั้งนี้ใช้เวลาทำการทั้งสิ้นนะครับ คาดว่าประมาณยี่สิบเอ็ดวัน นะครับซึ่งในการเดินทางไปกลับเนี่ยเบ็ดเสร็จละสิบสี่วันจะต้องปฏิบัติภารกิจจริงๆนะครับประมาณ ในฟิลิปปินส์ประมาณเจ็ดวันเพราะว่าเจ็ดวันเนี่ยเราระดมไปทั่วโลกนะครับส่งหน่วยต่างๆเข้าไปเต็มไปหมดเลยครับเยอะแยะไปหมดช่วยเหลือก็คงจะต้องแบ่งโซนกันแล้วก็ไปช่วยกัน กองทัพเรือก็ได้เตรียม กำลังยุทโธปกรณ์กำลังคนนะครับถือว่าถึงขีดสูงสุดในการช่วยเหลือครับ ซึ่ง เราก็เห็นประจักษ์พยานมาแล้วในช่วงปีห้าสี่ครับที่น้ำท่วม ว่าน้ำท่วมปีห้าสี่โดยเฉพาะโซนฝั่งธน ทุกเหล่าทัพนะครับช่วยกันหมดแต่โซนฝั่งธนเนี่ย หนึ่งมีเรือสองขับเรือเป็น ส่วนใหญ่เนี่ยจะต้องหาผู้ที่ขับเรือเป็นนะครับพระนครศรีอยุธยาก็ดีอะไรนะครับที่มีน้ำท่วมเนี่ยทหารเรือได้เปรียบเพราะว่าทั้งอุปกรณ์ทั้งความสามารถแล้วก็หน่วยซีลที่ได้ฝึกฝนมาอย่างโชคโชนนะครับได้ทำงานเต็มศักยภาพก็ช่วยเหลือครับ ประชาชนที่ประสบอุทกภัยเนี่ย ค่อนข้างมาก ในพื้นที่ต่างๆนะครับทั้งฝั่งธนก็ดีพระนครศรีอยุธยาหลายจังหวัดเลยครับทางด้านกองทัพเรือที่ในน้ำนะครับส่วนบนบกก็คือ ทหารบกไปช่วยบ้าง ทหารอากาศไปช่วยครับเป็นโซนๆแต่น้ำทั้งหลายเนี่ยต้องพึ่งกองทัพเรือค่อนข้างจะเป็นกำลังหลักโดยเฉพาะฝั่งธนเมื่อช่วง น้ำท่วมห้าสี่นะครับก็ได้ประสานกับทางกองทัพเรือเหมือนกัน โดยเฉพาะ พวกที่อยู่ทางด้านฝั่งธนเนี่ยนะครับเพราะว่าเขาไปตั้งกองบัญชาการอยู่ทางที่ นะครับปลายสุดเลยของ คู่ขนานลอยฟ้าครับทางพุทธมณฑลสามนะครับไปตั้งกองบัญชาการอยู่นั่นยังต้องส่ง อุปกรณ์ไปช่วยบ้างเสบียงบ้าง นะครับกระดาษต่างๆนะครับกับทีมงานของกู้ชีพกู้ภัยและก็ของนักวิสักเล่น กอดคอกันเลยครับเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันบางครั้ง ก็จะต้องประสานกับตำรวจเพราะตำรวจครับ ไม่มีเรือเพราะสอนอหรือบ้านพักต่างๆก็โดนน้ำท่วม ก็ต้องอาศัยเรือของทหารเรือเนี่ยครับทหารเรือก็ขับ แล้วก็มีการตรวจร่วมกันทั้งตำรวจทั้งทหารเรือนะครับทั้งนักวิสักเล่นกู้ชีพกู้ภัยนะครับไปด้วยกันเลยเป็น หน่วยนะครับไปเยี่ยมประชาชนเอาข้าวไปส่งอะไรของนี่แหละครับเป็นผลงาน ส่วนหนึ่งที่ กองทัพเรือส่งกำลังมาช่วย แล้วที่น้ำท่วมนะครับและตอนนี้ กองทัพเรือได้ นะครับ รับนะครับ คำสั่งเพื่อที่จะทำดูแลนะครับโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องเครื่องผลักดันน้ำนะครับข้าวน้อมเกล้าถวายจำนวนร้อยชุดก็เตรียมอยู่เรียบร้อยแล้วครับบางส่วนก็เอาไปใช้แล้วเมื่อปีนี้นะครับก็ไปใช้แล้วแต่สำรองไว้เลยครับร้อยชุดทีเดียว ซึ่ง ประชาชนที่ถูกอุทกภัยนะครับยังไม่เคยลืมนะครับนึกถึงภาพที่ทหารเรือเนี่ย เขามาช่วยเหลือ แล้วทหารพวกนี้มีวินัย อดข้าว อดน้ำแต่ชาวบ้านนะครับก็เอาไปให้เขาก็ไม่ค่อยได้กินเหมือนกันเพราะว่าอะไรเขามีวินัย อันนี้แหละครับนอกจากเราให้เป็นสัดส่วนว่าเอาไปนะไปกินกันอะไรเงี้ยไม่งั้นไม่กล้าหรอกครับ เพราะว่าวินัยเขาเคร่งครัด ทางด้านทหารเขาเคร่งครัดด้านวินัยสูงมากเลยทีเดียว ทำให้นะครับ กล่าวขวัญกันจนกระทั่งทุกวันนี้นะครับอันนี้เราก็เลย เอามาเป็นวันของลูกดอกประดู่ก็เอาเรื่องดอกประดู่นะครับมาเล่าให้ฟังเพราะว่าระบบการสื่อสารต่างๆก็ต้องพึ่งกัน เหมือนกันนะครับช่วยกันเลยเพราะ คราวนั้นน่ะ เขาประกาศครับเป็นฉุกเฉินเมื่อเป็นฉุกเฉินนะครับความถี่ใช้ด้วยกันได้หมด พอหลังจากเสร็จแล้วก็ต้องเลิกใช้นะครับเราก็ไม่ได้ยุ่งเขาเขาก็ไม่ยุ่งกับเรา ก็ถือว่าเสร็จสิ้นภารกิจไปแต่ใจครับยังผูกพันกันอยู่สามารถที่จะเชื่อมโยงได้ตลอดเวลา ระหว่างทหารกับประชาชนทั้งกู้ชีพกู้ภัยหน่วยต่างๆนะครับช่วยกันอย่าง เต็มที่ ก็ภาพนั้นนะครับคงไม่ลืมเลือนไป จากผู้เราที่ได้สัมผัสกันมานะครับ คงจะมีเรื่องนะครับคุยเรื่องทางด้านวันกองทัพเรือเท่านี้ก่อนครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับเจ็ดสิบสามครับ